เหตุให้เกิดอันตคาหิกะทิฏฐิ10ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญอะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดทิฏฐิมีอย่างเป็นอเนกเหล่านี้ขึ้นมาในโลก ว่าโลกเที่ยงบ้าง ว่าโลกไม่เที่ยงบ้าง ว่าโลกมีที่สุดบ้าง ว่าโลกไม่มีที่สุดบ้าง ว่าชีวะก็อันนั้นสรีระก็อันนั้นบ้าง ว่าชีวะก็อันอื่นสรีระก็อันอื่นบ้าง ว่าตถาคตภายหลังแต่ตายแล้วย่อมมีอีกบ้าง ว่าตถาคตภายหลังแต่ตายแล้วย่อมไม่มีอีกบ้าง ว่าตถาคตภายหลังแต่ตายแล้วย่อมมีอีกก็มีไม่มีอีกก็มีบ้าง ว่าตถาคตภายหลังแต่ตายแล้วย่อมมีอีกก็หามิได้ไม่มีอีกก็หามิได้บ้าง วัชชะเพราะความไม่รู้ในรูปในเหตุให้เกิดขึ้นแห่งรูปในความดับไม่เหลือแห่งรูป ในหนทางเครื่องให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งรูป ทิฏฐิมีอย่างเป็นอเนกเหล่านี้จึงเกิดขึ้นมาในโลก ว่าโลกเที่ยงบ้าง ว่าโลกไม่เที่ยงบ้าง ว่าโลกมีที่สุดบ้าง ว่าโลกไม่มีที่สุดบ้าง ว่าชีวะก็อันนั้นสรีระก็อันนั้นบ้าง ว่าชีวะก็อันอื่นสรีระก็อันอื่นบ้าง ว่าตถาคตภายหลังแต่ตายแล้วย่อมมีอีกบ้าง ว่าตถาคตภายหลังแต่ตายแล้วย่อมไม่มีอีกบ้าง ว่าตถาคตภายหลังแต่ตายแล้วย่อมมีอีกก็มีไม่มีอีกก็มีบ้าง ว่าตถาคตภายหลังแต่ตายแล้วย่อมมีอีกก็หามิได้ไม่มีอีกก็หามิได้บ้าง วัชชะเพราะความไม่รู้ในเวทนา ในเหตุให้เกิดขึ้นแห่งเวทนา ในความดับไม่เหลือแห่งเวทนา ในหนทางเครื่องให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งเวทนา ทิฏฐิมีอย่างเป็นอเนกเหล่านี้จึงเกิดขึ้นมาในโลก ว่าโลกเที่ยงบ้าง ว่าโลกไม่เที่ยงบ้าง ว่าโลกมีที่สุดบ้าง ว่าโลกไม่มีที่สุดบ้าง ว่าชีวะก็อันนั้นสรีระก็อันนั้นบ้าง ว่าชีวะก็อันอื่นสรีระก็อันอื่นบ้าง ว่าตถาคตภายหลังแต่ตายแล้วย่อมมีอีกบ้าง ว่าตถาคตภายหลังแต่ตายแล้วย่อมไม่มีอีกบ้าง ว่าตถาคตภายหลังแต่ตายแล้วย่อมมีอีกก็มีไม่มีอีกก็มีบ้าง ว่าตถาคตภายหลังแต่ตายแล้วย่อมมีอีกก็หามิได้ไม่มีอีกก็หามิได้บ้าง วัชชะเพราะความไม่รู้ในสัญญาในเหตุให้เกิดขึ้นแห่งสัญญา ในความดับไม่เหลือแห่งสัญญา ในหนทางเครื่องให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสัญญา ทิฏฐิมีอย่างเป็นอเนกเหล่านี้จึงเกิดขึ้นมาในโลก ว่าโลกเที่ยงบ้าง ว่าโลกไม่เที่ยงบ้าง ว่าโลกมีที่สุดบ้าง ว่าโลกไม่มีที่สุดบ้าง ว่าชีวะก็อันนั้นสรีระก็อันนั้นบ้าง ว่าชีวะก็อันอื่นสรีระก็อันอื่นบ้าง ว่าตถาคตภายหลังแต่ตายแล้วย่อมมีอีกบ้าง ว่าตถาคตภายหลังแต่ตายแล้วย่อมไม่มีอีกบ้าง ว่าตถาคตภายหลังแต่ตายแล้วย่อมมีอีกก็มีไม่มีอีกก็มีบ้าง ว่าตถาคตภายหลังแต่ตายแล้วย่อมมีอีกก็หามิได้ไม่มีอีกก็หามิได้บ้าง วัชชะเพราะความไม่รู้ในสังขารในเหตุให้เกิดขึ้นแห่งสังขาร ในความดับไม่เหลือแห่งสังขาร ในหนทางเครื่องให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสังขาร ทิฏฐิมีอย่างเป็นอเนกเหล่านี้จึงเกิดขึ้นมาในโลก ว่าโลกเที่ยงบ้าง ว่าโลกไม่เที่ยงบ้าง ว่าโลกมีที่สุดบ้าง ว่าโลกไม่มีที่สุดบ้าง ว่าชีวะก็อันนั้นสรีระก็อันนั้นบ้าง ว่าชีวะก็อันอื่นสรีระก็อันอื่นบ้าง ว่าตถาคตภายหลังแต่ตายแล้วย่อมมีอีกบ้าง ว่าตถาคตภายหลังแต่ตายแล้วย่อมไม่มีอีกบ้าง ว่าตถาคตภายหลังแต่ตายแล้วย่อมมีอีกก็มีไม่มีอีกก็มีบ้าง ว่าตถาคตภายหลังแต่ตายแล้วย่อมมีอีกก็หามิได้ไม่มีอีกก็หามิได้บ้าง วัชชะเพราะความไม่รู้ในวิญญาณในเหตุให้เกิดขึ้นแห่งวิญญาณ ในความดับไม่เหลือแห่งวิญญาณ ในหนทางเครื่องให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งวิญญาณ ทิฏฐิมีอย่างเป็นอเนกเหล่านี้จึงเกิดขึ้นมาในโลก ว่าโลกเที่ยงบ้าง ว่าโลกไม่เที่ยงบ้าง ว่าโลกมีที่สุดบ้าง ว่าโลกไม่มีที่สุดบ้าง ว่าชีวะก็อันนั้นสรีระก็อันนั้นบ้าง ว่าชีวะก็อันอื่นสรีระก็อันอื่นบ้าง ว่าตถาคตภายหลังแต่ตายแล้วย่อมมีอีกบ้าง ว่าตถาคตภายหลังแต่ตายแล้วย่อมไม่มีอีกบ้าง ว่าตถาคตภายหลังแต่ตายแล้วย่อมมีอีกก็มีไม่มีอีกก็มีบ้าง ว่าตถาคตภายหลังแต่ตายแล้วย่อมมีอีกก็หามิได้ไม่มีอีกก็หามิได้บ้าง